สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีคุณอาท่านหนึ่งนะครับ ต้องการเคลียร์ของเก่าในบ้านนะครับ อยู่โซนกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง คุณอาเขาส่งรูปมานะครับ เป็นแบบนี้ นี่เป็นเป็นพวกของเฟอร์นิเจอร์ไม้ของเก่าของที่ตกค้างอยู่ในบ้านนะครับ แบบนี้ก็ส่งรูปมาให้ทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับไอ้ถ่ายคลิปวิดีโอคู่นี้
ตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ย
คู่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เนี่ย
คู่นี้
แต่เรือไม่ได้นะคะพี่ใช้กัน
เรือใช้งานไม่ได้
เรือไม่ได้
ตู้นี้ถ้าพี่ใช้ได้พี่ใช้ไว้ก่อนได้ไหม มันเป็นไม้อัด
มันไม่ดีอ๋อเหรอ
เป็นไม้อัด
ตายละ เหรอ
มันก็ ทั่วไปไม่เท่าไหร่ ไม่แพงเพราะว่ามันยังผลิตอยู่
อืม
อ๋อไม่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 เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่แพง
ฮะ นี่ไงพี่เขาดู ตู้โต๊ะเครื่องแป้ง
ไม่เท่าไหร่
พี่ดู กา ว่าพี่ชายพี่ชายเขาเก็บไว้ เราก็
ไม่เก่าครับ ไม่เก่า
ไม่ได้
ไม่เก่า อันนี้ก็ไม่เก่า ไม่แพง เก่าแต่ว่าไม่แพง มันจะประมาณช่วง สามสิบสี่สิบ ปีพวกนี้
เนี่ยเนี่ยพี่ระวังนะมันมีฝาด้วยพี่เนี่ย
ไหน
เป็นเนี่ยมีฝาปิดใช่ใช่ใช่พี่ระวังฝา
อันนี้ใช่ไหมฮะ ไม่เก่าครับอันนี้ ไม่เก่า
เป็นฝา
อืม ไม่เก่า
เนี่ย
แล้วก็มีถ้วยมีฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่
นี่ก็เป็นพวกเครื่องครัวถ้วยจานธรรมดา